นิยามความรักของจิวคือ
อืม
เทียน
หวานเนาะ
คือมันก็ให้อ่ะคือเราให้เขามันคำว่าให้มันมีเยอะมากเลยนะ
คุณครูครับเขา copy paste
จริงๆถ้าพูดถึงคุณเทียนนะเขาเปรียบเสมือนมังกรเลย ท่ามกลาง สวนดอกไม้ เป็นมังกรที่สวยงาม
พี่เป็นดอกไม้พี่ไม่ใช่มังกร
เป็นมังกรที่มันอยู่ในสวนดอกไม้
สวนดอกไม้เละหมดแล้วแหละมังกรเหยียบทีนึงอะ สวัสดีครับฟิล์มธนภัทรครับ
สวัสดีครับแจมรัชตะนะครับ เรื่องคุณชาย
เอาไม่ได้ดูเหรอครับ
ดูค่ะ
อ๋อนี่เราจะอัดเขาก่อนใช่ไหม
โอเคไม่โอเคไม่เป็นไร เราต้องสร้างศัตรูนิดนึง
เราสร้างศัตรูทุกคนเลยนะเราอะ
เรานี่นะ
มาจากละครเรื่องคุณชายครับ
เรื่องคุณชายครับผม
รับบทเป็นเทียนครับ
รับบทเป็นจิวครับ
เป็นละครที่นำเสนอเกี่ยวกับความหลากหลายทางเพศครับในยุคช่วงสงครามโลกครั้งที่สองในตระกูลคนจีนเป็นละครแนวโรแมนติกดราม่า
ในส่วนของตัวจิวกับตัวแจมเนี่ยก็คือ character จะคล้ายๆแต่ว่าจิวเขาจะมีความที่ปมของเขาจะหนักหนักมากๆเพราะว่ากว่าจะมาเป็นนักฆ่าได้อะมันไม่ได้อยู่ดีๆแล้วจะมาเป็นมันต้องมีปมในใจที่มันหนักมากๆไงครับแล้วในส่วนนี้ผมก็โอ้เวิร์กช็อปกับมันหนักพอสมควรเลยทั้งดูซีรีส์ทั้งหาข้อมูลเกี่ยวกับว่าแม้กระทั่งการไปหาพวกสารคดีที่เป็นมือปืนรับจ้างเนี่ยผมก็เคยไปหาครับก็ไปหาดูว่าเขามีแนวคิดเขาคิดยังไงทำไมเขาถึงรับงานเพื่อไปฆ่าคน ในส่วนของตัวจิวเนี่ยเขาทำอะไรไม่เป็นเลย <laughs> นอกจากการฆ่าแต่ไอ้ปั้นน้ำตาลยกเว้นไว้เพราะว่ามันต้องหาอาชีพที่มาบังหน้าตัวเองไว้เดี๋ยวจะโดนจับก่อนนี่ครับเขามีสิ่งที่เขาแบกอยู่เยอะมากทั้งน้องทั้งตัวเขาเองอนาคตของน้องเขาคิดถึงตัวเองน้อยมากๆทุกอย่างในชีวิตเขาคือน้องทุกอย่างเลยน้องคือชีวิตไม่มีน้องเขาตาย เขาอยู่ไม่ได้นะครับนี่คือตัวจิว
เทียนก็เป็นคนอ่อนโยนเหมือนผม
<coughs> ครับอันเดียวครับไม่ได้พูดอะไรเลยอย่าเงียบดิ
อ่ะเทียนเป็นคนอ่อนโยนเหมือนพี่ฟิล์มเออ
คือผมก็มีมุมอ่อนโยนเพียงแต่ว่าเราแค่เลือกใช้กับใครแค่นั้นเองแต่คือเราจะเห็นว่าในเรื่องอ่ะเทียนจะเป็นคนที่จิตใจอบอ้อมอารีคือช่วยเหลือทุกคนแล้วก็รักความถูกต้องซึ่งผมก็เป็นคืออะไรที่ไม่ถูกผมก็จะพูดตรงๆเลยว่าอันนี้ไม่ถูกต้องนะอันนี้ไม่ใช่อันนี้ใช่ อะไรแบบเนี้ยครับแล้วก็อะไรที่เหมือนกัน ความน่ารักทำไมคนข้างๆต้องถอนหายใจอ่ะ สำหรับผมนิยามความรักของผมเองผมรู้สึกมันคือการให้เพราะผมรู้สึกว่าการให้มันไม่ได้หวังอะไรตอบแทนอะ
เหมือนกันครับตั้งแต่เด็กแล้วความรักมันก็คือการให้ คือมันก็ให้อ่ะคือเราให้เขามันคำว่าให้มันมีเยอะมากเลยนะ
คุณครูครับเขา copy paste
จริงๆ
กัน
เราลอก <laughs> เราลอกเขาเอาไม่ลอกก็ได้เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่นิยามความรัก นิยามความรักของจิวคือ
อืม
เทียน
หวานเนาะ
จริงๆเขาทำทุกอย่างเพื่อเทียนจริงๆนะครับเขาทำทุกอย่างจริง
รวมถึงไปฆ่าเขา
ไม่เราไม่รู้ไง
ตอบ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 
เราไม่รู้ไง นั่นแหละก็มันเป็นคนรักแบบดิบๆก็จริงแต่จริงๆเขารักมากๆคือทุกอย่างเขาทำให้เขาแม้จะถวายชีวิตให้เขายังทำให้ถ้าเป็นของแจมหรอความรักคือการดูแลเอาใจใส่
อยากเห็นคนคนนั้นเลย
ความรักมันมีหลายแบบครับมันมีถ่ายทอดทางคำพูดทางด้าน การกระทำการ support อย่างเงี้ยผมจะเป็นฝ่าย support โดยที่เขาไม่รู้ตัวมากกว่า ผมเป็นคนไม่พูดครับ
แต่ รักหมด
ใจ
ใจ
แต่รู้ว่าชอบอะไร
ค่ะ
แต่อย่าเลยอย่าไปไกลไปไกลจริงๆความรักของผมคือเอาใจใส่ส่วนผมจะเป็นความรักแบบชอบมอบให้แบบ support คือเขาไม่รู้หรอกว่าเรามอบให้แต่ว่าเราอ่ะให้เขาไปหมดเลยสักวันหนึ่งเขาย้อนกลับมา
อืม
เขาก็จะเห็นเองแหละว่าวันนั้นเราดูแลเขาดีขนาดไหน
สำหรับผมมันคือความรักไม่จำกัดเพศไม่จำกัดรูปแบบความรักมันคือความรู้สึกดีๆที่มันไม่มีเงื่อนไข
สำหรับผมคือละครเรื่องนี้อยากจะให้เห็นปัญหาเราจะเรียกว่าปัญหาไหมไม่ใช่ปัญหาแต่มันเป็นบทเรียนในอดีตที่เราถ่ายทอดผ่านละครเรื่องคุณชายเนี่ยในยุคปัจจุบันเราจะได้เห็นทั้งแง่คิดมุมมองของคนในอดีตว่าการคิดแบบนี้มันคือกรอบที่ทำให้คนคนหนึ่งเขาไม่มีความสุขเลยเขาทรมานแล้วคนที่ตีกรอบก็ทรมานไปด้วยซึ่งมันไม่มีอะไรดีเลยอยากจะให้มองว่าเป็นการเคารพความเป็นมนุษย์ของเขาเขามีสิทธิ์ที่จะเลือกมีสิทธิ์ที่จะคิดมีสิทธิ์ที่จะรักเคารพสิทธิ์ของกันและกันแล้วมันก็จะมีความสุขทั้งคนในครอบครัวแล้วก็คนรอบๆข้าง
ความรักมันคือการให้โดยที่เราเห็นคนที่เราได้ให้มีความสุข มันคือแค่นั้นมันไม่ใช่การไปตีกรอบว่าเขาต้องเป็นแบบไหนเขาต้องทำอะไรแต่คือ
ใช่
ให้เขาได้มีความสุขมันคือแค่นั้น
อย่าลืมดู
ไม่เท่เลยอ่ะ
เอ้าทำไมเอาพี่เท่ๆ
ต้องดูนะ
อย่าลืมดู
<laughs> มัน
ไม่เหมือนกันคำว่าอย่าลืมดูแบบมันความหมายว่าแบบต้องดูให้ได้มันไม่เหมือน
ต้องดูนะ
อย่าลืมนะวันนี้ใช่ไหม
กันแต่ต้องดูนะมันคือต้องเท่านั้น
ต้องเท่านั้น เหมือนบังคับ
ใช่มันคือคำสั่งใช่
ยังไงก็ต้องดู
อ่ะทีนี้ต่อไปทีมงานจะมี
ขิงกูขิงทำไมวะ
เกมมาให้เล่นเออ
มีอยู่แว่
ว่า
เป็นมินิเกม ซึ่งกติกาเกมเนี่ยคือทีมงานจะยกคำขึ้นมาและให้ทั้งสองคนเล่าเรื่องจากคำที่ทีมงานยกขึ้นมาเป็นสลับกันเล่าเรื่อง
ครับ
จากคำที่ยกขึ้นมาโดยจะต้องเล่าเรื่องราวให้ต่อกันถ้าใครช็อตไมค์เกินกว่า3วิเป็นผู้แพ้ ชื่อเกมว่าเรื่องเล่าจากคุณชาย
อืม
เออ มาที่คนแรกคำแรกของ
ใคร
พี่แจมค่ะ
คาปูชิโน่วันนั้นผมแบบสั่งแบบคาปูชิโน่นี่แหละกลับไปบ้านอาเขาชอบกินมากเลยนะเออแล้วผมก็แบบคิดถึงพี่เลยพี่ชอบกินกาแฟแต่พี่ไม่กินคาปูชิโน่ไง
อ่า อ่า เฮ้ยจำได้ด้วย
พี่กินเป็นอเมริกาโน่ ใช่เป็นกาแฟดำใช่ไหมพี่ชอบมากเลย
ฉลาดมากขอมือหน่อยสิ
ครับผม ไม่นี่แบบผมบอกเลยนะพี่
มีส่วนร่วมไหม
คาปูชิโน่น่าอร่อยมากเลยนะพี่แบบเฮ้ยแบบมันอร่อยจน
ทำไมอ่ะ ปกติเราไม่กินกาแฟเนี่ย
ผมไม่
อ่ะก็กินบ้างบางครั้งคาปูชิโน่มันอร่อยดีมันหวานๆหน่อยอย่างเงี้ยเอ้ยอันนั้นลาเต้เขาทีผิด
ช็อต feel มากเลยอ่ะ กี่โมงแล้วอ่ะนาฬิกามีนาฬิกาปะ
ต่อ กันด้วยนะต่อกันด้วยนะต้องต่อนะ
เป็นคนไม่มีเวลาครับ
ตอนนั้นซื้อกี่โมง ทำไมเวลาไปอยู่ไหนหมด
เวลาไปอยู่กับเทียน
เฮ้ยใช้เวลาทั้งชีวิตอยู่กับเทียนเหรอ
อยู่บ้านนอน
อืมนาฬิกาเอาก็เกี่ยวข้องกันตรงไหนไม่เกี่ยวเหรอ
<laughs> นี่เป็นประโยคคำถาม
เออ
<laughs> ไปดิต่อไปต่อไปต่อ
นาฬิกาเหรอ นึกไม่ออกก็ช็อตก็ได้
ช็อตไม่ละ
เออสมองชาแล้วอะ
ดอกไม้วันนั้นวันรับปริญญาใช่ป่ะผมก็แบบเอาดอกไม้วันที่25กันยายนไป
วันไหน
<laughs> รับปริญญาเพื่อนใช่ไหมผมก็เฮ้ยถือดอกไม้ไปให้เขาอย่างนี้เขาชอบมากๆเพื่อนคนที่มาเจอพี่ที่บ้านที่สวยๆใช่ครับ
เพื่อนคนไหน สวย
คือดีก็คอยไปตามนะเออวันนั้นพี่จำได้ไหมสวนดอกไม้หน้าบ้านพี่อ่ะพี่จำไม่ได้จริงเหรอที่ผมไปนอนอยู่ตรงนั้นไง
จำไม่ได้ บ้านพี่ไม่มี ออกไปนอนเล่นกับสวนดอกไม้ผิดบ้านเปล่า
ใช่ผมชอบธรรมชาติพี่ชอบดอกไม้ชอบธรรมชาติจริงไปนอนดูดอกกุหลาบพี่วันนั้น
ผิดบ้านเปล่า เฮ้ยใช่เปล่าผิดบ้านบ้านพี่ไม่มีดอกกุหลาบ
ดอกไม้บ้านพี่สวย นี่ก็ดอกมี
เขาจะเอาให้ช็อตจนได้อะ
ๆใช่งิ้วไงที่เราเล่นกันวันนั้นจำได้ปะ
ที่พิ้วๆอะนะ
ฮะ
<laughs> โจทย์
พิวพิว
ทีแรกจะเปิดมุกไปเฉลยก่อนเท่านี้
คุณช็อต feel อีกแล้วเหรอ
ชอบอยู่แล้วครับ
งิ้วไงที่เราเล่นด้วยกันวันนั้นน่ะคุณจำได้ไหม
อ๋อพี่ถือดาบใช่ไหม
งิ้วครับหนักหุ่นกระดาษไง
อ๋องิ้วอันนั้นมัน
ที่เล่น
หุ่นเงา
หุ่นเงาไงก็เล่นงิ้วไง
ใช่เป็นงิ้วใช่ครับ
จำได้ไหมว่าชื่อเรื่องว่าอะไร
ชื่อเรื่องว่านิทานพญางูขาว นางพญางูขาว
นางเอกชื่อว่า
ชื่อว่าไปสู้เจิน
เก่งมากมีคนรักชื่อว่า
ชื่อว่า จำไม่ได้
พี่ก็ลืมเหมือนกัน
<laughs> ลืมไป
วันนั้นเราเล่นที่
เล่นที่ บ้านจิว
บ้านจิวอยู่ที่ไหน
อยู่ที่ฉะเชิงเทรา
เฮ้ยเก่งมากจำได้ด้วย
จำได้เป็นตลาดน้ำโบราณ
ก็นั่นแหละก็วันนั้นกลับไปก็คือเก็บไปฝันเลยอะว่าตัวเองเล่นงิ้วคือแบบคือไปสู้เจินก็คือหลอกหลอนอยู่ในความฝันก็คือหลับไป ก็ยังคงเป็นนางพญางูขาวแล้วทุกวันเนี้ยเชื่อปะ
ครับ
มันเหมือนมันตับมันเหมือนมันไม่ใช่แค่อยู่ในชีวิตเราอะแต่มันกลายเป็นว่าคนในทวิตเตอร์อะก็คือแคปแล้วคือด้วยผมพี่สีนี้อะเขาก็เลยบอกว่านี่คือนางพญางูขาวชัด พี่สวย
เอออ่ะ
ถ้าพูดถึงคุณเทียนนะเขาเปรียบเสมือนมังกรเลย ท่ามกลาง สวนดอกไม้ เป็นมังกรที่สวยงาม
พี่เป็นดอกไม้พี่ไม่ใช่มังกร
เป็นมังกรที่มันอยู่ในสวนดอกไม้
ส่วนดอกไม้เละหมดแล้วแหละมังกรเหยียบทีนึงอะ
ไม่จริงจริงๆเขาเป็นเหมือนพญามังกรที่รอขึ้นรับตำแหน่งเนี่ยแต่ว่าด้วยความหวานของตัวเขาอย่างเงี้ยมันเปรียบเสมือน
เป็นพญามังกรสีชมพู
สีชมพูเออน่ารักน่ารักอย่างเงี้ยเฮ้ยเดี๋ยวมีมังกรอีกเรื่องหนึ่งที่เคยดูดราก้อนบอลปะ
พี่ชอบดูการ์ตูนเนี่ยนี่ผมแนะนำเลยเรื่องนี้แบบ
ไม่พี่ไม่ดู
เอออ่ะคำต่อไปพี่ฟิล์ม
<coughs> ทำไมของแจมสั้นแล้วของผมยาวมากเลยอ่ะการละครั้งหนึ่งนะมาแล้วคือจะบอกว่าเป็นคนที่อยากได้ลอฟเฟอร์มากแล้วก็คือดูมานานแสนนานแล้วก็คือดูมาหลายแบรนด์มากแล้วใช้เวลาในการกว่าจะได้รองเท้าคู่เนี้ยจะบอกว่าเกือบปีกว่าจะตัดสินใจซื้อ
อืม
เพราะว่าเฮ้ยจะเข้ากับเราปะวะเฮ้ยซื้อมาจะได้ใส่ปะวะสรุปซื้อไปซื้อมาก็คือใส่ตลอดแล้วจะบอกว่าเองก็ควรมี
ครับ
อืม
เดี๋ยวไปยืมที่บ้าน
ไม่ไม่ไม่พี่บอกว่าเองควรซื้อ
<laughs> ให้พี่บอกว่าควรซื้อ
ยังควรซื้อติดไว้ไงเพราะว่ามันเป็นรองเท้าที่มันแบบคือโลเฟอร์มันเป็นรองเท้าที่มันสามารถใส่กับกางเกงยีนก็ได้หรือใส่กับสูทที่แบบเป็น
ใส่ได้ตลอด ครับ
informal ก็ได้คือถ้าเราแบบ
มันได้ทุกโอกาส
มันได้ทุกโอกาสคือเป็นแบบงาน
งานแต่งอะหรือแบบงานกาล่าอะไรอย่างเงี้ยที่เราไม่ได้
เออ
นะอ๋อนี่จบแล้วเหรอพี่ผมมีแหวนวงหนึ่งผมอยากได้มากเลยแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีกำลังจะซื้อขนาดนั้นเป็น
ก็เอากำลังขโมยเขามา
กับอ๋อครับผมไปขโมยของพี่ผมเห็นพี่มี
ไม่มี
มีแหวนวงหนึ่งเป็นแบบวงแบบโรมันโรมันอ่ะสวยๆที่พี่ใส่แต่ก่อน
เอกเอก
ใช่เนี่ยผมดูไว้ผมอยากซื้อมากเลย
เอกเอกอยู่สยาม
แล้วแบบว่าผมเห็นพี่ใส่
ไม่ระดับเราแล้วเราดังขนาดนี้เราต้องซื้อโคมฮาร์ด
โอ้โหหนักหนัก
แหวนหนัก
ราคาหนัก
เออแล้วต่อไปส้มพี่บี
คือวันก่อนน่ะไปเจอส้มที่ตลาดแต่ว่าก็คือไม่มีคนปอกให้ก็อยากให้มีคนปอกให้หน่อยปอกให้พี่ได้ปะ
ได้พี่ไปตลาดกัน
ไปตลาดกันแล้วเราก็ไม่สัมภาษณ์แล้วเนาะ
ได้
นางพญางูขาวสุดท้ายก็ถูกจับขังในเจดีย์ไม่ใช่เหรอครับเพราะว่าไปอะไรนะจำไม่ได้แล้ว
เพราะว่า โอ้โหนึกว่าจะแน่จำเรื่องได้หมด
จำไม่ได้แล้วเรื่องพญางูขาวจริงๆเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่แบบในละครเนี่ยผมชอบมากเลยนะการเอาพญางูขาวที่จบแบบไม่สวยอะแล้วพอพี่มาดัดแปลงเป็นนิทานมาเล่าให้เด็กๆฟังในเรื่องแล้วมันจบสวยอะ
เออนี่ชอบมากเลย
มันอยู่ที่มุมมองงานจิวมันไม่ใหญ่แน่ใช่ปะ
ต้องรอติดตามดูครับ
คือพี่ว่ามันเป็นงานใหญ่นะเว้ยเพราะว่า
<laughs> ไม่จบว่ะ
การที่จิวเนี่ยจะไปฆ่าลูกชายคนโตของตระกูลซ่งอ่ะมันเป็นเรื่องที่ใหญ่มากเลยนะเพราะว่าจิวเองก็เริ่มรู้สึกว่าจิวมีใจให้กับเทียนแล้ว
ครับ
แล้วถ้าพี่เป็นจิวแล้วพี่ต้องไปฆ่าเทียนซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าลูกชายคนโตของตระกูลซ่งก็คือเทียนแต่ว่าถ้าพี่ต้องรู้ตอนที่กำลังจะฆ่าพี่ว่าพี่ก็ต้องคิดหนักแน่
มันเจ็บปวดนะแม้กระทั่งถ้าเทียนเห็นหน้าคนที่จะมาฆ่าคือคนที่เขารัก
ทำไมเราเลวขนาดนี้วะ
เราไม่รู้ไงก็ด้วยความว่าไม่รู้
เลว
ไม่รู้
เลว
ไม่รู้ไม่รู้
เลว
อ่ะ
มาก
ไม่รู้
เอาล่ะนิทานเรื่องนี้จะจบหรือยัง
เอาจริงปะ มันไม่เหมือนนิทานเลย
เหมือนคุยกันเลย
เหมือนมานั่งทะเลาะกัน
เออ
ยังไม่ลงโทษอีกเหรอ
อ๋อโอเค
ต่อมีบทลงโทษมีคนแพ้แต่ก่อนจะไปบทลงโทษฝากผลงานให้แฟนๆหน่อยค่ะ
ฝากผลงานด้วยนะครับกับละครเรื่องคุณชายนะครับทุกวันจันทร์อังคารนะครับ 20:30 นทาง
หน้าจอช่องวัน31และแอป oneD นะครับดูย้อนหลังได้ที่แอป
ครับ
oneD ที่เดียวนะครับบอกเลยว่าห้ามพลาดแม้แต่ตอนเดียวแม้แต่เบรกเดียวก็ตามเพราะไม่อย่างนั้นคุณจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่อง เหมือนนัดกันมา สุดยอดจริงๆ
สุดยอด
อ่ะโอเคมาถึงบทลงโทษจริงๆตอนนี้เรามีผู้แพ้ผู้ชนะแล้วแหละแต่ว่าไหนๆก็ไหนๆละบทลงโทษเดี๋ยวเราไปเจอกันใน EP หน้าดีกว่า
สวยแน่นอน
ยังไงก็ต้องกลับมาเจอกัน
สวยแน่นอนหมายถึงผม
ใช่
อ๋อโอเค
ซึ่งบทลงโทษจะเป็นอะไรเดี๋ยวไปรับชมกัน EP หน้าค่ะ